สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ค่ะวันนี้ก็ตามผู้มีเซนส์นะคะ ท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาก็เห็นหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะคะที่ เจ้าแม่ตะเคียนทองนะคะ เจ้าแม่สุวรรณมาลานะคะ ท่านผู้ชม หรือเจ้าแม่ตะเคียนทองที่ปราสาทภูมิโบนนะคะ ก็ได้หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะคะ ค่ะงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมนะคะ ก็ตาม ให้กับท่านผู้ชมนะคะ เอฟ ซี นะคะ เหมือนเดิมนะคะ กับผู้มีเซนส์นะคะ เซนส์
ยังอยู่เลยครับ
อ๋องวดก่อนเห็นตรงนี้เนาะ
ครับเนี่ยหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
เออชัดเจนมากเลยเนาะ
ชัดเจ๋วมากเลยครับ
หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งบ่
นี่ครับหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
ครับ
หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
ครับ
ไหนตรงไหนเนาะชี้ไหม อ๋อหนึ่งเจ็ดหนึ่งตรงนี้เนาะ
ครับหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
ที่รอยพุทธบาทก็เห็น
ครับแต่รอยพุทธบาทเห็น หนึ่งเจ็ดศูนย์
อ่าหนึ่งเจ็ดศูนย์
ครับ
วันเดียวกันเนาะ ใช่ไหม
วันเดียวกันแล้วครับ
วันเดียวกันค่ะ
วันเดียวกันเนาะ
ครับ
วันนี้ก็ตามมาเหมือนเดิม มาขอโชคเจ้าแม่ตะเคียนทองเหมือนเดิมเนาะ
ครับ
เจ้าแม่สุวรรณมาลานะคะ
ครับ
เดี๋ยวให้ผู้มีเซนส์นะคะมองหาตัวเลขก่อนนะคะ ผู้มีเซนส์นะคะก็กำลัง ลูบแป้งนะคะมองหาตัวเลขนะคะ
สวยมาก
โอ้
โอ้ยเห็นชัดเจนเลย
อุ้ยชัดเจนมากเนาะเออทาแป้งไปชัดเจนมากเลย
อืม ขาวจั๊วะ
อืม
นี่ไงเลขเจ็ด นี่เลขเก้า
เออมองเห็นแล้วเนาะ
ครับ
ไหนตรงไหนเก้าตรงไหนเจ็ด
อันนี้อันนี้เก้าอันนี้เจ็ด
ลายตา
ดึงมานี่เจ็ด นี่ก็เจ็ดอีกไงเจ็ดขี่กันนะ อันนี้เจ็ดใหญ่อันนี้เจ็ดน้อย ใช่ไหมครับ
มีเจ็ดใหญ่กับเจ็ดน้อยป่ะ
ครับ ไม้เกียร์เนาะ นี่ครับเจ็ดใหญ่
อืม
นี่เจ็ดน้อย นี่
อ่า
ใช่ไหมครับ
เออ
อันนี้เลขเก้า
ในเก้าตรงนี้เนาะ
ครับนี่เลขเก้าเลขเก้าเลขเก้ากับเลขหกตัวเดียวกัน นี่ก็เลขเจ็ด นี่ก็เลขเจ็ดน้อยขี่เลขเจ็ดใหญ่
อืม
เก้าเก้าเจ็ด
เห็น เก้าเก้าเจ็ดบ่
ครับ
สามตัวนะ
สามตัวเก้าเก้าเจ็ด อันนี้ก็เลขเลขเก้า อันนี้ก็เลขเจ็ด นี่มามาอย่างนี้
อืม
อันนี้ก็เลขเจ็ดน้อยขี่เลขเจ็ดใหญ่
อืม
เก้าเก้าเจ็ด
เก้าเก้าเจ็ด
เก้าเก้าเก้าเจ็ดแล้วเก้าอีกตัวหนึ่งมาจากไหน
เอาไหม
ในเก้าอีกตัวหนึ่งมาจากไหน
ผมนะผมพูดผิดมั้ง
เก้าเจ็ดเจ็ด
เออเก้าเจ็ดเจ็ด
เออเก้าเจ็ดเจ็ด
ลวน <laughs> ลวนลวน
ผู้มีเซนส์ก็รวนนิดนึงนะคะท่านผู้ชม
ครับเก้าเก้าเจ็ด เอ้ยเก้า
เก้าเจ็ดเจ็ด
เก้าเจ็ดเจ็ด
ครับ
อืม ถ้าเจ็ดสองตัวแล้วก็เก้าตัวหนึ่งเนาะ
ครับ
จ้ะ แล้วก็หกกับเก้าก็ตัวเดียวกัน
ผมก็บอกได้แค่นี้แหละถ้าว่าดูเยอะกว่านี้ครับมันจะ
อืม ไม่หกเจ็ดเจ็ด
หกเจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ด
ใช่หกเจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ด
เพราะเก้าเก้ากับหกมันตัวเดียวกันเนาะ
เลขหนึ่งกับเลขเจ็ดก็ตัวเดียวกันอีก
อืม เก้าหนึ่งหนึ่งก็ได้เนาะ
ครับ
จ้ะ
ถ้าจะตีเก้าหนึ่งก็ได้นี่เลขหนึ่ง อืมขีดเดียวเลย เลขหนึ่ง
ตรงนี้ก็เป็นเลขหนึ่งก็ได้เนาะ
ครับเนี่ยตรงกลาง
เป็นเลขหนึ่งกับเจ็ดก็ได้ตรงนี้เนาะ
อ่าเป็นหนึ่งเจ็ดก็ได้
อืม หนึ่งเจ็ดออกไปแล้ว
ครับ
ไม่แน่อาจจะมาอีก
แต่หนึ่งเจ็ดมันออกไปแล้ว
เก้าหนึ่งเจ็ดอ่ะ
ครับ
แล้วก็เก้าเจ็ด
เจ็ดเจ็ด
เจ็ด
ครับ
เก้าหนึ่งหนึ่ง หกหนึ่งหนึ่ง
ตีได้หลายอย่าง
หกหนึ่งเจ็ดโอ้ตีได้หลายอย่างเนาะ
ตีได้เยอะมากเลยเลย
ตีได้เยอะนะคะ
ถ้า ถ้า ท่านให้นะ
ท่านให้แน่นอนเพราะว่าเรามองเห็นแล้วนี่ชัดเจน
ครับ ชัดครับวันนั้นมาปุ๊บผมสะดุดตาปุ๊บเลยหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
อืม มาวันนั้นสะดุดตาเลยใช่ไหม
ครับเดินมาปุ๊บก็ไหว้ยังไม่ได้ไหว้แกเลยมันแค่เดินมาปุ๊บเดินมากับตาลอตเตอรี่คนหนึ่ง
อ๋อ
เดินมาปุ๊บแล้วพี่น้ำ ให้มาดูเลขก็เลยเดินมาเอ้า
อืม
บอกพี่น้ำหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
อ่าหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
ครับวันนั้นอ่ะบอกอยู่แต่บอกแต่เจ้าของไม่ซื้อเอา
อืม
ไปซื้อเลขอะไรไม่รู้เจ็ดห้า
เออแต่มาวันนี้ก็มองเห็นแล้วเนาะ
ครับ
คนละที่ละมุมเนาะ
คนละที่ละมุมครับ
ก็ให้ท่านผู้ชมนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
แต่นะ แต่แม่ตะเคียนตัวนี้ให้แม่นนะให้เลขแม่น
เนาะมางวดแรกก็ได้เลย
ได้เลยแต่ไม่ซื้อเอา
อืม
ไปซื้อเลขอะไรเจ็ดห้า ซื้อซื้อถูกตัวเดียวตัวเลขเจ็ด
อืม เออ ตัวเลขก็ชัดเจนนะคะที่ แม่ตะเคียนนะคะท่านผู้ชม ผู้มีเซนส์นะคะก็มองเห็นอีกแล้วนะคะงวดนี้นะคะ งวดแรกได้เต็มๆนะคะหนึ่งเจ็ดหนึ่ง งวดสองก็เห็นเป็นเก้าเจ็ดเจ็ดนะคะ แล้วก็ตัดเล่นเอานะคะ ตีได้หลายอย่างนะคะท่านผู้ชม ค่ะแอดมินีนะคะพาท่านผู้ชมนะคะมาดู ต้นลำเจียกนะคะท่านผู้ชมอันนี้คือต้นแรกเนาะยาย
จ้าต้นแรก
ต้นแรกนะคะ
ต้นที่สองที่สาม
มีต้นที่สองที่สามเหรอคะยาย
จ้านั่นต้นที่สาม
ต้นที่สามก็กำลังจะออกดอกมา
อันนี้
ออกลูก
โอออกลูก
อันนี้ต้นแรกอันนั้นต้นที่สองคือมองไม่เห็นเหรอคะยาย
จ้า
มองไม่เห็นเนาะ
แต่อันนี้ต้นที่สาม
นี่ต้นที่สามมีมีต้นที่สามเนาะ
จ้า
กำลัง กำลังยังไม่ออกมาเนาะกำลังสวย
กำลังสวย สามวันเอง
อ๋อสามวันเหรอคะยาย
จ้า
เห็นสามวันแล้ว อันนี้ก็คือเอามีดเนาะนะคะยายเนาะ
จ้าเอามี
ถางถางให้มองเห็นนะคะ
มาทางทางเอาให้มองเห็น
แต่อยู่กลางน้ำนะคะ ท่านผู้ชมก็จะเดินเดินเข้าไปไม่ได้นะคะ
จ้ามันลึก
ไม่ได้ก็ต้องใช้วิธีซูม
มันลึก
ค่ะซูมเอานะคะนี่
เอา
ดูเอา
มีดอกหนึ่งเดี๋ยวแอดมินให้ดูใหม่นะคะ ดอกหนึ่งดอกแรกนะคะ ท่านผู้ชม จุดนี้นะคะ ดอกแรกนะคะ ตรงนี้
นี่ลงแน่งว่าคนคืนจะเลย
เดี๋ยวไปดูดอกที่สองนะคะ ดอกที่สองที่สามนะคะ อยู่ฝั่งนี้ใกล้กันเนาะยาย
จ้า
คนละต้นนะคะ
ใกล้กัน
แต่ว่าต้นใกล้กันนะคะ
จ้า
กำลังจับกลีบแต่ยังไม่ไม่บานเนาะยายเนาะ
จ้าจ้า อันอันอันที่สองมีลูกออกแล้ว
จ้ะอันที่สามกำลังจะ จับกลีบยังยังไม่ให้เห็นเนาะยายเนาะ
จ้า
สวยมากนะคะ ท่านผู้ชม ก็ซูมให้ท่านผู้ชมดูใกล้ๆนะคะ ทั้งหมดแล้วมีสามดอกเนาะยาย
สามดอก ไม่เคยประวัติศาสตร์
ดอกที่สามนี่คือเห็นสามวันแล้วเนาะ
จ้า
ประวัติศาสตร์นะคะ คุณยายบอกว่าเห็นไม่เคยเห็นนะคะ ตั้งแต่เด็ก
ตั้งแต่ไหนแต่ไรคนเฒ่าคนแก่ไม่เคยพูดให้ฟังว่าเคยออกดอก
จ้ะไม่เคยเห็น อันนี้เพิ่งเคยเห็นเนาะปีนี้เนาะยายเนาะ
ไม่เคย จ้าปีนี้
ปีนี้แล้วก็เดือนที่ผ่านมาบ่ยายหรือว่าเดือนนี้
จ้าเดือนที่ผ่านมาอันอันดอกหนึ่ง อันหนึ่งดอกนะ
อืมเดือนเดือนมิถุนาบ่
จ้ะ
จ้า
อันนี้เดือนกรกฎาแล้วเนาะ
วันที่ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองมิถุนาอันอันแรก
อืม
จ้ะ
อันนี้อันนี้วันที่หนึ่งที่สอง คือมันผ่านมาสามวันนะอันที่สองนะ
อัน จ้ะอันที่สองเนาะยายเนาะ
สี่ห้าหก
จ้า จ้าแล้วออกดอกที่สาม
อ๋อจ้ะ
อืม
ได้สามวันวันที่สามเลย
จ้ะได้วันที่สามเนาะออกดอกสามวันนะคะท่านผู้ชม
จ้า จ้า
อาจจะมีอยู่ข้างในอีกหรือเปล่าไม่รู้เนาะ
ไม่มีหรอก
ไม่มีใช่ไหมยาย
คนเขาเดินหาดูไม่มี
โอ้หาดูแล้วบ่
หาดูแล้วแต่มันออกเขาออกข้างๆให้เห็นตรงกลางเขาไม่ออกให้เห็น
อ๋อ ส่วนมากก็จะออกข้างๆให้เห็นเนาะ
จ้า ก็ไม่เคยเห็นด้วยนะตั้งแต่ไหนแต่ไร
จ้ะเพิ่งจะเห็นเนาะยายเนาะ
<laughs> จ้า
ครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันเนาะยาย
จ้าครั้งแรกในชีวิต
หนูก็เหมือนกัน หนูก็เหมือนกันค่ะ
จ้า
เห็นครั้งแรกในชีวิตนะคะ
ก็ไม่เห็นแต่ตัวเองก็เคยเคยเห็นคนเฒ่าคนแก่พูดว่าออกดอกก็
ต้นลำเจียก
พอยังชั่วนะแต่ไม่เคยเห็นคนเฒ่าคนแก่พูดว่าออกดอก
อืม แต่ไม่มีกลิ่นหอมนะยาย
ไม่มี
กลิ่นกลิ่น
ถ้าลำเจียกพื้นบ้านก็จะมีมันมีกลีบแต่มันไม่มีลูกอันนั้นลูกมันหอมดอกมันหอม
อ๋อ อืม อ๋อดอกมันหอมเนาะ
จ้าอันนี้ลำเจียกต้องมนเหมือนกับถูกคำสาปนะ
อ๋อ อันนี้ใช่ไหมคะยาย
จ้านี่แหละลำเจียกต้องมน
โอ้ลำเจียกต้องมนนะคะ เหมือนโดนคำสาปนะยายว่าอย่างนั้นนะคะ
จ้า จ้า
ดอกบัวก็สวยๆด้วยเนาะ ใหญ่ๆสูงๆนะคะ
<laughs> ดอกบัวก็ซื้อมาปลูกเอ ง
อืมลึกไหมคะยายสระ
ลึก
อืม
ลึกพอสมควรแหละ
ดอกบัวพันธุ์อะไรนะคะยาย
อารมณ์กด
อลงกฎโอ้ชื่อก็เพราะด้วยนะคะอลงกฎนะคะ
จะ ต้นเดียวสองร้อยห้าสิบ
โอ
ก็อยาก้ได้เอามาปลูก เพื่อยามเย็น
อืม
ยามเช้าเช้านั่งกินหมากกินพลูมันก็หอมถึงบ้าน
อ๋อกลิ่นเขาจะหอมใช่ไหมคะ
อืมดอก
จ้าดอกบัวนี่หอมจ้า
ดอกบัวนะคะ อืม
ที่อยู่บ้านตรงนี้ก็อยากได้ดอกบัวคือมันสะเวลาไหว้บูชากราบไหว้
จ้ะ
เวลามีงานเขาก็มาเอา
อืม
อายายคนนี้เอาไปปลูกมันขึ้นไหม คนว่าเอาไปปลูกไม่ขึ้นนะ
อืม
ไม่มีเออนี่ยายนี่ก็เอาไปปลูกก็ไม่มี
ยายแล้วยายปลูกขึ้นไหมคะ
นี่น่ะให้ลูกปลูกนี่นี่อันนี้แหละเอาซื้อมาปลูกนะยายอยากได้นะ
อ๋อ ค่ะ
เวลาอยู่จุดตรงนี้เวลาวันศีลวันพระครับ คนมาเอาไปวัด
จ้า
มีงานบวชงาน